ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านนาท่อม โรงเรียนบ้านนาท่อม จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยมีนายแคล้วจวบความสุข เป็นครูใหญ่คนแรก บนที่ดินประมาณ สี่ ไร่ มีอาคารกว้าง หก เมตร ยาว สิบ เมตร หลังคามุงจาก ต่อมาปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทางราชการให้เงิน สี่สิบ บาท และราษฎรสมทบอีก เปลี่ยนหลังคามุงจาก เป็นกระเบื้อง ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท และราษฎรสมทบอีก สองพัน บาท สร้างอาคารหลังใหม่ และได้รับเงินซ่อมแซมโรงเรียนที่ถูกวาตภัยเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ปี พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ย้ายมาสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ แบบ ปหนึ่งก ขนาด สี่ ห้องเรียน โดยนายประเสริฐพุทธซ้อง เป็นผู้บริจาคที่ดิน มีเนื้อที่ประมาณเก้าไร่ และเปิดสอนจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบ้านนาท่อม ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาท่อม หนึ่งคน ข้าราชการครู เจ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน รวมทั้งหมดข้อมูลบุคลากรครูนะคะ ของโรงเรียนบ้านนาท่อม มี สิบเอ็ด คน ข้อมูลนักเรียนโรงเรียนบ้านนาท่อม ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง โรงเรียนสร้างคุณธรรมนำสู่คุณภาพการศึกษา พัฒนาภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี สร้างวิถีการทำงาน สืบสานความมั่นคงต่อสถาบัน สร้างสรรค์ไทยนิยม สร้างโรงเรียนคุณธรรม สิ่งที่ต้องช่วยกันปลูกฝังให้เกิดกับนักเรียน ทางโรงเรียนได้นำคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้เกิดกับนักเรียนดังต่อไปนี้ ด้านรักชาติศาสตร์กษัตริย์ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนวาดภาพระบายสีธงชาติไทย พร้อมบอกความหมายของสีต่างๆ จัดกิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ออนไลน์ จัดการเรียนการสอนในวิชาสังคม เนื้อหามุ่งมั่นมุ่งศรัทธา สวดมนต์ก่อนเข้าเรียน และฝึกให้นักเรียนรวบรวมสติ สมาธิเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน และในวันที่ ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ปลูกฝังจริยธรรมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อพระพุทธศาสนา ด้านความซื่อสัตย์ซื่อตรง ทางโรงเรียนปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนทำงานด้วยความสามารถของตนเอง เช่น ขณะที่นักเรียนทำข้อสอบไม่มีการลอกข้อสอบจากคนอื่น เมื่อเจอสิ่งของที่ไม่ใช่ของของเรา เราต้องคืนให้เจ้าของ ด้านการมีวินัย ทางโรงเรียนส่งเสริมนักเรียนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบหน้าเสาธงตอนเช้า และนักเรียนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ เว้นระยะห่าง เพื่อคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน และฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ส่งงานและรับใบงานตรงตามเวลาที่กำหนด ด้านใฝ่เรียนรู้ นักเรียนมีความสนใจในการเรียนรู้ คอยซักถามเมื่อเกิดข้อสงสัย และนักเรียนสามารถค้นคว้าข้อมูล โดยไม่ต้องรอคำตอบข้อมูลจากครูฝ่ายเดียว ด้านอยู่อย่างพอเพียง ทางโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักไว้กินเองที่บ้าน เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นอกจากนั้นสามารถนำผลิตผลไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกด้วย ด้านความมุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนมีความตั้งใจที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ เช่นการประดิษฐ์กระทง การประดิษฐ์แมลงจากลูกปาล์ม ด้านรักความเป็นไทย โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนอนุรักษ์ประเพณีไทย เช่น นำนักเรียนแห่บรับในเทศกาลเดือนสิบ สอนมารยาทการไหว้สวย ไหว้เมื่อเจอผู้ใหญ่ และทักทายครูตอนเช้าโดยการไหว้ จิตสาธารณะ โรงเรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนแสดงออกถึงการมีจิตสาธารณะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น ชุมชน สังคมด้วยความเต็มใจ กระตือรือร้นโดยไม่หวังผลตอบแทน เช่น การเก็บขยะบริเวณต่างๆที่สกปรกภายในโรงเรียน หลังจากเสร็จกิจกรรมนักเรียนช่วยเก็บสถานที่ ดูแลความสะอาดให้เรียบร้อย ช่วยเหลืองานครูด้วยความสมัครใจ และส่งเสริมให้นักเรียนดูแลรักษาสมบัติและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนด้วยความเต็มใจ จุดเน้นที่สอง นำคุณภาพสู่การศึกษา งานสำคัญที่จะนำไปสู่คุณภาพการศึกษา หนึ่ง งานการจัดการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระ สี่ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอง งานส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอน สี่ ฝ่าย งานวิชาการ งานบุคคล งานบริหารทั่วไป งานการเงิน มอบหมายเจ้าหน้าที่จัดขอบข่ายและภารกิจให้ชัดเจน สาม งานสนองนโยบายและจุดเน้น สี่ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ห้า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ซึ่งงานเหล่านี้นำมาซึ่งคุณภาพการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยรวม สอง ด้านสูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเฉลี่ยรวม สอง ด้าน เจ็ดสิบสามจุดศูนย์สอง และรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย จุดเน้นที่สาม พัฒนาภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี ทางโรงเรียนส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมตามหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนให้เกิดผลกับผู้เรียน พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ กิจกรรมที่ส่งเสริม English Today กิจกรรมคริสต์มาสออนไลน์ การอัดคลิปการอ่านคำศัพท์ส่ง กิจกรรมรวบรวมคำศัพท์พร้อมหาความหมาย พัฒนาระบบอินเทอร์เน็ต เริ่มต้นทางโรงเรียนมีจุดบริการจุดเดียว และได้ขยายเพิ่มอีกหนึ่งจุด เพื่อรองรับการใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึง ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยี ในช่วงสถานการณ์โรคระบาด ไวรัสโคโรนา ครูจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น โปรแกรม Google Form โปรแกรม Live Worksheet โปรแกรม WordWall โปรแกรม Canva จุดเน้นที่สี่ สร้างวิถีการทำงาน ทางโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักไว้กินเองที่บ้าน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเป็นการประหยัดอดออม นอกเหนือจากนั้นสามารถนำผลิตผลไปขาย สามารถนำรายได้มาจุนเจือครอบครัว และส่งเสริมให้นักเรียนช่วยเหลืองานผู้ปกครองที่สามารถช่วยได้ เช่น ช่วยเก็บยาง ช่วยขายของ มีการเพาะเห็ดและแปรรูปปลาดุกเป็นปลาแดดเดียว ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นการฝึกทักษะอาชีพ สามารถนำไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงในอนาคตได้ จุดเน้นที่ ห้า สืบสานความมั่นคงต่อสถาบัน ทางโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนอนุรักษ์ประเพณีไทย เช่นนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแห่บรับ และนำนักเรียนเข้าวัดฟังธรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ และจัดแหล่งเรียนรู้โดยนำภาพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาตกแต่งในห้องเรียน ครูเข้าร่วมกิจกรรมถวายพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช และครูเข้าร่วมทำบุญตักบาตรวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่เก้า จุดเน้นที่ หก สร้างสรรค์ไทยนิยม ทางโรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านออนไลน์ปีละสองครั้ง สอบถามความเป็นอยู่ปัญหาการเรียนของนักเรียน และมีการคัดกรองนักเรียนเพื่อให้ทุนนักเรียน เช่นทุนปัจจัยพื้นฐานยากจน เงินทุนเสมอภาค จ่ายเงินอาหารกลางวัน พร้อมอาหารเสริมนม มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน จัดภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้น่าอยู่และเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการทำความสะอาดโรงเรียนอยู่เสมอ มีโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ครูและนักเรียนเชิญชวนให้ผู้ปกครองไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และนำนักเรียนเข้าร่วมอบรมโครงการป้องกันปัญหายาเสพติด หมู่ที่สี่ หมู่บ้านนาท่อม เพื่อให้นักเรียนรู้เท่าทัน รู้จักระมัดระวังตัวไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด